ลึกๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ลึกๆชัดๆแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนด้านหน้าก็ลึกชัดแบบนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ วันนี้นะครับผมมีพระหูยานจปรนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี่นะครับ มาให้ชมกันนะ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้พบนะครับ เนื้อนวะแบบนี้นะ ไว้ดูนะครับ จะออกแก่พายเงินนะครับ ลักษณะแบบเนี้ย ถ้าเป็นกรณีเนื้อนวะแบบนี้นะครับ ก็เล่นหากันอยู่หลักพันนะครับอ้อนี่แกะ หลักพันผมแกะดูนะ ซีลถุงอยู่อะ อย่างนี้หลักพันนะครับ จำที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปได้ไหมครับ ต้องรุ่นนี้นะครับ ตัวหนังสือต้องลึกๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ลึกๆชัดๆแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนด้านหน้าก็ลึกชัดแบบนี้นะครับ ดูรอยตัดโดยรวมนะครับ เนื้อทองแดงก็อยู่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยกลางๆประมาณนี้นะฮะ ส่วนเนื้อนวะก็จะอัพราคาขึ้นอีกนะฮะ ยิ่งถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยยิ่งมีราคาเลยนะฮะ เนื้อเงินเนื้อทองคำอะไรเงี้ย แพงมากนะฮะ เป็นรุ่นที่พิธีปลุกเสกดีนะครับ รุ่นนี้ผ่านการปลุกเสกดีมากเลยนะครับ อย่างนี้นะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีนี่ก็น่าสะสมนะครับ เป็นพระที่พิธีดีนะ คนต้องการสูงนะครับ ถ้าเป็นวงการเล่นพระก็พูดง่ายๆก็คือซื้อง่ายขายคล่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์นะ นี่องค์นี้เลี่ยมมาจะค่อนข้างดูยาก ถ้ากล่องเดิมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ อ๋อ องค์นี้น่า น่าจะแตกเลยนะครับ องค์นี้คือกล่องเดิมเลย สักครู่นะครับ
ใช่ครับผมผมเป็นแค่ master ครับอันนั้นมันระดับโปรแล้วครับ
จะแกะยากนะครับ ผมให้ดู ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ สวยไหมครับ โอเคนะครับ โดยรวมวันนี้ก็ นี่ผมมีให้ดูเท่านี้นะครับ มีเนื้อนวะ มีเนื้อทองแดง นั้นจะเป็นกล่องเดิมนะครับ สามองค์ โอเคครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนได้ดูแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีพระอะไรจะได้นำมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอ Subscribe คนละหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะ วันนี้สวัสดีครับ